เริ่มบูรณะนะครับพระวิหารด้านหลังเนี่ย ตั้งแต่กลางปี 2566 ครับเรื่องงบประมาณจากกรมศิลปากรทั้งหมดเนี่ย12 ล้านนะครับทางวัด ทรงธรรมเนี่ย มีงบประมาณอีก3 ล้านทางกรมศิลปากรเนี่ยเขาให้มาอีกในการบูรณะปฏิสังขรณ์อีก9 ล้านรวมก็เป็น12 ล้านนะครับก็แล้วเสร็จพฤษภาคม 2567 นะครับเป็นการแล้วเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยที่เหลือก็จะมีการซ่อมแซมของฐานชุกชีในพระวิหารต่อไปเจริญพร มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ย ตั้งแต่ประมาณกลางปี 2566 ครับมาแล้วเสร็จ เมื่อปี 2567 ประมาณเดือนพฤษภาคมอันนี้เป็นที่สิ้นสุดของโครงการในการบูรณะด้วยงบประมาณของกรมศิลปากรครับ ยอดทั้งหมดนะ12 ล้านนะครับทางวัดเนี่ยอีก เตรียมไว้อีก3 ล้าน แล้วก็ยอดของกรมศิลปากรมา9 ล้านนะครับก็ได้รับเงินบริจาคจากญาติโยมพุทธบริษัทในส่วนของ3 ล้านนั้นก็แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ ซึ่งด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าเราได้ทำการ บูรณะ ฐานชุกชีซึ่งเป็นฐานพระประธาน ในพระวิหารนะครับ โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสท่านต้องการที่จะยกฐานพระประธานให้สูงขึ้น จากเดิม ซึ่งมีประมาณ เมตรกว่าๆเนี่ยให้ขึ้นไปอีก รวมจากฐานเดิมบวกกับฐานใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ2 เมตรกว่าๆเนี่ย เพื่อจะรับองค์พระให้ดูสง่าแล้วก็ดูเหมาะสม ตอนนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นศิลปะสมัยอยุธยานะครับเป็นพระพุทธรูปปาง ห้ามพระญาติ ที่เราเรียกกันตามชาวบ้านว่าพระพุทธทรงธรรมครับหลวงพ่อพุทธทรงธรรมก็จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระอีกนะครับโดยกรมศิลปากรเนี่ย เราเชิญเจ้าหน้าที่มา เพื่อทำการดูแล้วก็จะบูรณะต่อไป ในอนาคต
เออแล้วไอ้เนี่ยตกลงพอจะรู้ประวัติไหมว่า
เรื่องพระ
ระหว่างวิหารอันนี้กับอุโบสถเนี่ย ใครเก่ากว่ากัน
หอโบสถ์
โบสถ์เก่ากว่า
ที่ โบสถ์เก่ากว่าเพราะว่าโบสถ์นั้น หมายความว่ารัชกาลที่สี่มาซ่อมพระอุโบสถ แล้วก็ได้นำพระประธานในพระอุโบสถเนี่ย มาไว้ในวิหารแห่งนี้ เจตนาแห่งการสร้างวิหารของรัชกาลที่สี่ สร้างเพื่อ จะให้ประดิษฐานพระประธานในพระอุโบสถ พระอุโบสถพระประธานในพระอุโบสถมีสององค์ด้วยกันซึ่งเป็นไม้แกะ แต่ตอนนี้เก็บไว้ที่ห้อง กลัวหาย
เท่าที่เห็นในมาก วิหารกับอุโบสถเนี่ยเขาจะขนาดอย่างลูกแชร์
ฮะ
แต่ว่าตรงตามนี้วิหารนี่ จะบังหน้าอุโบสถนะครับเหมือนก็
เออ
จะไม่รู้เราไม่รู้ความหมายของท่านในยุคนั้น
เออ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ผมเคยได้ยินผู้ใหญ่เขาเล่าครับสมัยก่อนเนี้ยตรงโรงเรียนวิทยายังไม่มี ที่มันจะโล่งครับ และตรงถนนเส้นนี้เราเรียกว่าถนนชื่อตามป้อมเลยครับเพชรหึงซึ่งมาจากลม มันเป็นการลมพื้นม้วนครับ หวนขึ้นมาเป็นงวงช้างครับเขาก็กลัวว่าลมที่จะขึ้นมาตรงท่านี้ มันจะปะทะเข้ากับพระอุโบสถ
อ๋อแล้วเอาในบัง
เขาก็เลยขวางทำวิหารขวางลม ด้านหน้าพระอุโบสถ อันนี้ผู้ใหญ่เคยเล่าให้ฟังว่าเขาทำเพื่อขวางลม
แต่ไม่เกี่ยวกับพระมหาเจดีย์นะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ครับ
เพราะมหาเจดีย์สร้างไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกันครับน่าจะ
เพราะว่าพระประธานรัชกาลที่สี่ได้นำมาประดิษฐานในพระอุโบสถเรียบร้อยปุ๊บที่เหลือ ก็อยู่ในเจดีย์ ประมาณนี้ ครับผม
วัดไพชยนต์ก็มีพระเจดีย์หลังพระอุโบสถ แล้วก็วัดที่ผมไปเห็นวัดประไมยก็มีเจดีย์หลังพระอุโบสถ แต่ที่พระปรากฏว่าที่พระอุโบสถเราอะ มันไม่มีเจดีย์แหละ
มีเมนไง
เคยมีตอนบูรณะครับเคยมี
จริงๆแล้วเนี่ย
คู่หน้า
ไอ้หน้าพระอุโบสถมันจะมีเขาจะมีเจดีย์อยู่คู่หนึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเขาเล่ามา แต่ตอนที่มาอยู่ที่วัดเนี่ยมันไม่มีแล้วไงก็เลย จริงเท็จไงไม่มีใครรู้
คติความเชื่อ
แต่หลักฐานที่มีแน่นอนที่สุดกันนี้คือว่าที่เขียนไว้นะ พระประธานมีสององค์ ยุคนั้นที่เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร
มันก็จะมีโบสถ์ก็จะมีอนุสรณ์
ครับ
เดิมทีเดียวคงไม่ได้ให้พระอยู่มันคงจะเป็นที่ห่มจีวรและเป็นที่พักอะไรทั้งอย่างเลยนะ
ต้นไม้ ข้าราชการครับ
เออ
จะรอเข้าไปดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยากันในพระอุโบสถ ที่เขาเรียกนั่งเขาเรียกศาลาเปลื้องไอ้ศาลาอะไรนะ
คือวัดนี้บางทีเขามีวิหารคดใช่ไหม
ศาลา ครับ
แต่ข้างหลังไม่มี
ขุดขึ้นมาจากด้านข้างด้านนี้ครับอาจารย์
ใช่
แล้วก็ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ที่แท่น พระบาท ตรงบริเวณนี้ครับ ก็จะมีทั้งหมด3จุดด้วยกัน ตอนนี้ได้ปิดหมดแล้ว
ในนี้ก็มีพระ
มีครับ องค์ที่อยู่ในตู้ไงอาจารย์องค์ใหญ่อะ
อันนี้รอยพระพุทธบาท
ฮะ
ที่รอยพุทธบาท
เป็นพระองค์นะ
แต่ว่าตรงนี้จะเป็นหมวดใหญ่ซึ่งเป็นนั่งส่วนมากครับ3องค์ แล้วก็ยืนอีก 2-3 องค์
แต่ก่อนไม่ขายได้ขนาดนี้จะลบๆมองแทบจะไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
ครับ
มาตายสุด
คือ
ตู้อะไรไม่รู้
เอามาวางไว้เต็มเลย แต่ถ้าตามหลักฐานเดิมจริงๆมีแค่3องค์เอง มีองค์ยืนองค์หนึ่ง และองค์นั่งมี2องค์เนี่ย ที่มีรอยอยู่ รอยจะมีอยู่ มีแค่2องค์เอง ตอนนี้ว่า มีโยมสร้างมาก็
อันนี้ก็ไว้นะ
เอามาไว้ เดี๋ยวนี้ สร้างไว้จนเต็มวิหารเลย ก็เลยกลับกลายเป็นวิหารเป็นที่เก็บพระไปโดยปริยายเลย แต่หลังจากนี้ไปก็คงจะ มีแค่3องค์ตามปกติแหละแต่อาจจะมีแซมบ้าง ประมาณนั้นนะครับ
เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นพระประธานในพระวิหารครับเป็น
แล้วกรมศิลป์มาพรุ่งนี้เหรอ
พุทธลักษณะนะครับ
มากี่โมง
พระประธานเป็นปาง
10 โมงนะ
ห้ามพยาธิหรือห้ามญาติที่เรารู้จักกันนะครับ ทีนี้พระองค์นี้เป็นศิลปะสมัยอยุธยา นะ ก็ จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ด้วยว่าองค์พระเนี่ยมีการชำรุดเสียหายเพราะว่าเป็นสำริดลงรักปิดทองครับจะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันเนี่ย จากเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรมาดูแล้วเนี่ยเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเนี่ย ก็คือช่วงพระเศียรเนี่ยจะมีการเทปูนเอาไว้นะครับช่วงพระเศียรเนี่ยมีการเทปูนเอาไว้จึงหนักนะครับแต่ช่วงตั้งแต่ พระอุระลงไปเนี่ยตั้งแต่พระศอลงไปเนี่ยครับจนถึง เลยพระนาภีลงมาเนี่ยจะอีกท่อนหนึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงโปร่งนะครับไม่ได้เทปูนไว้ แล้วก็ช่วงตั้งแต่พระชานุนะครับ ลงไปถึงพระบาทเนี่ย ก็จะมีการเทปูนเอาไว้อีกช่วงหนึ่ง ก็จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์เพราะว่ามีการชำรุดเพราะ ตรงพระเศียรเนี่ยหนัก
นี่ใช้แผ่นใช่ไหม
ครับก็มีการรุด แต่ก็ดูจากลักษณะแล้วก็มีการทำลิ่มเอาไว้แต่เดิม
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างมุมเนี้ย
นะครับเป็นลักษณะของฟันปลาครับฟันปลาก็เป็นแสดงว่าเป็นลิ่มแต่เดิมแสดงว่าเราไม่ได้ทำชำรุดเสียหายหักเอง น่าจะมีอาการน่าจะเกิดจากภาวะของเขาเรียกอะไรหนัก ตรงบริเวณเศียรที่เทปูนเอาไว้นะครับตอนนอนเนี่ย
จริงๆอะพระ
ก็มีการชำรุดลงก็จะซ่อมต่อนะครับจะซ่อมต่อบูรณะต่อ
สององค์ไม่หนักหรอก <laughs> มีที่องค์นี้อะ
ในวันพรุ่งนี้ครับ ในวันที่
เพราะข้างบนเนี่ยหนักสุดแล้ว
23เนี่ยเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรจะเข้ามาดู22ขอโทษ22เจ้าหน้าที่จะมาดูตอนประมาณสัก
อ๋อก่อให้เต็มเลย
10 โมง จะเข้าก็ด้านนี้ก็จะมีการเทปูนเอาไว้แล้วเราก็ยกทั้งแผงออกมาเลยกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าด้านในเป็นยังไงก็เลยเลาะ ครับให้ช่างเลาะ ช่างก็น่ารักมากครับมีการเลาะเอาไว้ให้เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วก็ไม่มี รอยบุบสลายเกี่ยวกับเรื่องทางพระบาทเลยนะครับเราก็ได้เห็นว่าเป็นความเรียบร้อยของช่าง
พระใต้ฐานทางแถบนี้
ฝั่งนี้
ก็เลยบอกพระเขียวว่าเขาอย่าออกมาเลยออกมาเลยมันจะวุ่น เททับไปเลยแล้วกันอันนี้เขาบอกนี่ให้เททับ
รอบแรก
เขาเทไปแล้วนะเขาเทไปเรียบร้อยแล้วนะ มาโผล่อีกข้างหนึ่ง มาโผล่อีกข้างเอ๊ะ ทำไปทำมาแล้วรู้สึกว่า อยากให้เอาขึ้นมากกว่า พอที่เจตนาให้เอาขึ้นเพราะว่าไอ้ของที่อยู่ข้างในเนี่ย พระ หมดสภาพหมดเลย โดนความชื้นจนหมดสภาพหมดจนพังหมด ก็เลยคิดในใจว่าสมัยก่อนอาจจะคิดว่า อยู่อย่างนี้แล้วดี คงไม่หาย แต่พอมันมีความชื้นดูดความชื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็เลยหมดเลยไม่ต้องหรอกแค่ พระไม้บุทองคำอ่ะ บุทองคำเอ่ยบุเงินเลยอ่ะ พอไปจับนั่นเองอ่ะ หมดสภาพเลยทองเทิงกรอบไปหมดเลยไม้ก็หายไปโดยปริยายเลยคิดว่า ในเมื่อมีความจำเป็นก็เลย เอาขึ้นมาเพื่อ ได้ให้ญาติโยมมาไหว้กัน น่าจะดี ก็เลยเอามาเก็บไว้ แต่ยังไม่ได้นับว่ากี่องค์ เดี๋ยวพรุ่งนี้กรมศิลปากรมาก็จะให้ทางกรมศิลปากรได้มาดูอีกทีหนึ่ง หลังจากกรมศิลปากรดูเรียบร้อยแล้วค่อย จะนับ ว่า ปางสมาธิเท่าไหร่ มารวิชัยเท่าไหร่ ปางนั่งอุ้มบาทเท่าไหร่ ปางวันพุธเท่าไหร่ แล้วปาง9 นิ้วเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้เพราะตอนนี้ก็ เก็บแล้วก็ปิดไว้ก่อนแต่ถ้าใครจะมาดูก็ได้ ให้มาดูนะไม่ใช่ให้มาขโมย <laughs> ประมาณนี้ ให้มาดูเฉยๆ
กรมศิลป์ อย่างที่ของที่บรรจุ เนี่ยบรรจุกลุ่มเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อดิน อย่างพระรอบพระคง จะเป็นเกือบจะกี่ร้อยปีเอาขึ้นมาสภาพก็ยังดี แต่ถ้าเป็นโลหะนี่หมดเลย
ดินถ้าเป็นดินเผานะครับอาจารย์
และอีกอันในฉันสังเกตดูอย่างที่วัดขลับนะ
ครับ
พระเครื่องที่อาจจะหล่อท่านฝังไว้ในนี้แล้วบรรจุไว้สมเด็จอะไรต่างๆเนี่ย พอ เอาขึ้นไปเป็นผงทุบพอมาโดนอากาศนี้ระเบิดหมด ระเบิดหมด เพราะเนื้อผงที่สั่งทำนั้นเป็นพระที่ทำมาจากโลหะ ส่วนผสมเราไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรบ้าง
อ๋อเสร็จก็คงคิดว่าประมาณปีนี้แหละแต่ว่าเมื่อไหร่ยังเอาแน่นอนไม่ได้เพราะว่า ทำไปแล้วก็พิจารณาไป เพราะว่าไอ้แบบฐานแน่นอนอยู่แล้ว แต่ไอ้ส่วนอื่นจะมีอะไรปากหักพังเพิ่มเติมยังไงเราก็ไม่แน่ใจ เพราะเราต้องดูทางกรมศิลปากรเหมือนกันบางครั้ง
ที่เราก่อขึ้นมาใหม่ นี่มีบัวเหมือนของเดิม ที่มีองค์พระยืน
จะเป็นฐานชุกชีที่จะทำใหม่ครับ
ก็เอาไม้กระดานปิด แล้วทำลายเหมือนกับเป็นไม้แผ่นเดียว
จะขอเป็นลักษณะของย่อมุม
ของเดิมทุกวันก็อยู่
และให้เลียนแบบ
แล้วก็ปิดพอปิดเรียบร้อยปุ๊บ
ฐานชุกชีศิลปะแบบอยุธยาเพื่อรับกับองค์พระที่เป็นพุทธรูปสมัยอยุธยา
มี ศิวกรชุดนั้นน่ะ เขา
ก็จะยกขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นครับ
นั่นแหละคือ
แล้วก็จะมีฐาน
จะต้องเอาพระมาคืนเลย
รับ พระก็สรุปก็จะมีฐานเดิมซึ่งเป็นฐานเขียงเดิมแล้วก็ยกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีบัวรับพระองค์องค์พระแต่ละองค์แต่ละองค์ 3องค์ครับซึ่งเป็นพระประธานประจำพระวิหารครับ3องค์
ในยุคนั้นเนี่ยที่เดินตามลูกพี่อ่ะ ตามเท่าแก่อ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ นั่นแหละ เขาตัวคุมงานปูนไว้
อันนี้ของเก่า
นั่งได้ นี่นั่งเอาโน่นเนี่ยที่ใช่กันนะ แล้วก็พระประธานเจตนา ที่รอยเดิมอาจารย์ที่เขาล็อกไว้นะอาจารย์ เนี่ยพระประธานสององค์เนี่ยอยู่ข้างๆ ประมาณนี้ครับก็ต้องชี้แจงเรื่องพระ ที่ได้พบใต้ฐาน พระประธานในพระวิหาร ในครั้งนี้ อาตมาภาพก็ได้มาประดิษฐานในตู้แห่งนี้ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ได้มาจากใต้ฐาน องค์พระประธานในพระวิหาร แล้วก็ มาทางนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง อันนี้จะอยู่ในใต้ฐาน ของรอยพระพุทธบาทจำลองในพระวิหาร แล้วก็ด้านบน ทั้งหมด อยู่ในใต้พระประธาน ใต้ฐานพระประธานในพระวิหารทั้งหมด อันนี้ก็ต้องเอามาเก็บไว้เผื่อพรุ่งนี้ ได้มีช่างของกรมศิลปากร คณะกรมศิลปากรจะเข้ามาสำรวจแล้วก็มาตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทางวัดก็ได้ จัดเป็นระเบียบอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละส่วนแต่ละอย่างนั้นมันมีจำนวนเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ตอนนั้นถ้าเกิดว่า เรายังเก็บไปที่ฐานเดิม กลัว จะเสียหายเพราะของที่มันเสียหายไปก็เยอะหลายองค์มากเลย ก็เลยไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้เพราะ ปลักหักพังหมดเลย เพราะโดนความชื้น ช่างกรมศิลปากรก็เลยแนะนำว่า สมควรเอาขึ้นมา อาตมาก็เลยเอาขึ้นมาประดิษฐานไว้ในตู้แห่งนี้กับตู้นี้พร้อมกับทั้งหมด ที่ได้ ประดิษฐานไว้ในห้องนี้ก็เก็บไว้ตรงนี้เพื่อญาติโยมทั้งหลาย ได้เข้ามาเพื่อสอบถามตรงนี้ได้ เพื่อเป็นหลักฐานต่อไปข้างหน้าครับผม
นี้นะครับจะเป็นพระ รัตนะนะครับที่ขุดพ้นมาที่ขุด มาได้จาก ในพระวิหารนะฮะฐานจุกชีของพระวิหารในพระอุโบสถวัดทรงธรรมวรวิหาร ก็จะมีพิมพ์ต่างๆนะครับ พิมพ์ทรงโค นะครับพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ที่หายากนะครับก็พบหลายองค์แล้วก็มีที่เสียหายก็หลายองค์ เนื่องจากพระเดชพระคุณแจ้งไว้ว่า มันมีความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะก็เลยทำให้พระเนี่ยเสียหายชำรุดเสียหายไปเยอะนะครับ ส่วนที่ยังดีอยู่ ท่านพระคุณก็เตรียมเอามา นะครับเอามาให้กับทางกรมศิลปากรได้ตรวจเช็ค ว่ามีแต่ละพิมพ์ จำนวนเท่าไหร่นะครับเพื่อจะบันทึกเก็บไว้ที่วัดทรงธรรม ในโอกาสต่อไปนะครับ ภาพที่เห็นนี้นะครับก็เป็น พระรัตนะซะส่วนใหญ่นะครับ นะครับ นี่ก็ จัดว่าเยอะพอสมควรนะครับ
อันนี้เขาให้เบิกเนตร แก่นมะขาม
นี่ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นพระยืน นะฮะ
เด็กผู้หญิงคนนี้เขา อยู่กรมศิลป์น่ะ
ส่วนที่เห็นนี้นะครับจะเป็น ยุครัตนะ นะครับ ก็ที่สังเกตดูนะครับก็จะมีความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ จะเห็น ร่องรอยของการความเก่านะครับแล้วก็ความชื้นผสมผสานกัน ทำให้พระ ก็มี ผิวที่
ไม่มีครับอาจารย์
ก็ทำให้ชื้นนะครับก็เลย ทำให้พระ
ไม่มี
ขาดความสวยงามไปนิดหนึ่ง
แต่
แต่นี่ถือว่าเป็นของเก่าแก่
มันจะมีนี่อาจารย์อะไรนะ
นะครับ ที่ทางวัดทรงธรรม
วาดรูปข้างหลังอ่ะ
ได้เจอที่ในพระวิหารวัดทรงธรรมวรวิหารนะครับ
ที่เก็บไว้